มะเร็งหลอดอาหารมาเรียนรู้เพื่อป้องกันตนเองกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นเรื่องราวต่อไปนะคะ ที่อยากให้เรียนรู้ก็คือมะเร็งของหลอดอาหารนะคะ ก็จะเห็นว่าหลอดอาหารจะเป็นเหมือนท่อกลวงนะคะ ลงมาจากช่องปากเรา แล้วก็มะเร็งก็เกิดขึ้นได้นะคะ นี่คือก้อน อันนี้คือลักษณะก้อนที่เกิดขึ้นนะคะ พอโตขึ้นรูของ หลอดอาหารก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะ ดังนั้นเรามาดูสาเหตุแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นได้กันนะคะ มะเร็งหลอดอาหารซึ่งเป็นมะเร็งที่พบได้เป็นอันดับ 8 นะคะ ของโลกแล้วก็มักพบบ่อยในประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ เช่นประเทศไทย โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติในปี 2558 พบว่าโรคนี้เนี่ยถือว่าเป็นลำดับที่ 9 ของมะเร็งในชายไทยนะคะ แต่ไม่ติด 10 อันดับแรกของมะเร็งในหญิงไทย ดังนั้นแสดงว่าเป็นในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ แล้วพบในผู้ใหญ่เป็นส่วนใหญ่อายุประมาณ 55-65 ปีนะคะ แล้วก็พบมากกว่าก็คือในผู้ชายได้มากกว่าผู้หญิงประมาณ 3-4 เท่านะคะ โรคมะเร็งหลอดอาหารนะคะ หรือ esophageal นะคะ cancer เป็นโรคมะเร็งที่เป็นภายในหลอดอาหารมีการแบ่งตัวผิดปกตินะคะของเซลล์ทำให้เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมา และบางครั้งเซลล์เหล่านี้ก็แพร่กระจายไปสู่ระบบต่อมน้ำเหลือง ระบบกระแสเลือดทำให้เกิดการลุกลามไปยังเนื้อเยื่อและอวัยวะอื่นๆทั่วตัวได้ เช่นเหนือกระดูกไหปลาร้าลำคอ ถ้ากระจายเข้าสู่กระแสเลือดก็ไปทำลายอวัยวะต่างๆ ที่พบบ่อยก็คือปอดกระดูกและก็ตับหลอดอาหารเนี่ยมีลักษณะเป็นท่อกลวงนะคะ มีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ต่อเนื่องมาจากคอหอย อยู่หลังท่อลม ส่วนปลายของหลอดอาหารเป็นกล้ามเนื้อหูรูด เพื่อสามารถบีบตัวให้หลอดอาหารปิด เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารที่อยู่ในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในการย่อยอาหารนะคะ แต่จริงๆตัวหลอดอาหารเองไม่มีหน้าที่ในการย่อยอาหาร เป็นแค่อวัยวะหนึ่งในระบบทางเดินอาหาร เพื่อทำหน้าที่ลำเลียงอาหารไปสู่กระเพาะอาหารเท่านั้นนะคะ สรุปว่าไม่มีหน้าที่ย่อยอาหาร แต่เป็นตัวลำเลียงอาหารเท่านั้นนะคะ ในปัจจุบันยังไม่สามารถบอกสาเหตุของอาการหรือการเกิดเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้อย่างชัดเจน แต่ทราบอยู่นะคะว่ามีปัจจัยเสี่ยง เช่น พันธุกรรมนะคะ เป็นชนิดที่ไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ก็คือหมายความว่าแต่ละคนต้องเป็นชนิดของตัวเองนะคะ แล้วก็เชื้อชาติพบอุบัติการสูงนะคะ ในชาวอิหร่าน โซเวียตจีนนะคะ แล้วก็พบได้น้อยในชาวอเมริกา การดื่มสุรา การสูบบุหรี่ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ การขาดสารอาหารบางชนิดนะคะ จากการบริโภคอาหารไม่ครบทุกหมู่นะคะ อย่างต่อเนื่อง การบริโภคอาหารบางชนิดอย่างต่อเนื่อง เช่นสารไนโตรไซด์นะคะ หรือไนโตรโซนั่นเองนะคะ หรือไนโตรซามีน ซึ่งมีอยู่ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่ใส่สารนี้เป็นสารกันบูด อาหารประเภทย่าง เช่นปลาทะเลย่าง ปลาหมึกย่างนะคะ นอกจากนี้ก็มีสารบางอย่างที่ใช้ในการปรุงรส อาหารนะคะ เช่นนะคะ กลุ่มนี้จะมีการเกิดเพิ่มขึ้นของไนโตรซามีนนะคะ เช่นพริกแล้วก็พริกไทย ซึ่งใส่ในอาหารที่มีเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องแกงนะคะ เกิดจากโรคกรดไหลย้อนหรือ เป็นลักษณะของ น้ำย่อยเนี่ยไหลกลับนะคะทำให้เยื่อบุหลอดอาหารเกิดการบาดเจ็บเสียหายเรื้อรังและกลายเป็นมะเร็งของหลอดอาหารได้ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิดของหลอดอาหาร เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์บุภายในหลอดอาหารจากสาเหตุบางอย่างนะคะ เช่นการกลืนน้ำยาล้างห้องน้ำอันนี้ก็คือกลุ่มที่จะฆ่าตัวตายนะคะ การกลืนน้ำกรดหรือน้ำด่างทำให้เยื่อบุภายในหลอดอาหารเกิดความเสียหายอย่างต่อเนื่อง และก็เรื้อรังจนกลายเป็นมะเร็งของหลอดอาหารได้นั่นเองนะคะ โรคมะเร็งหลอดอาหารในระยะเริ่มแรกเนี่ยจะไม่แสดงอาการแต่จะแสดงอาการเมื่อเป็นมากขึ้น ดังนั้นอาการจึงคล้ายๆกับ เริ่มต้นนะคะ จึงคล้ายๆกับเหมือนเราเกิดการอักเสบบริเวณหลอดอาหาร เช่นนะคะ เริ่มกลืนอาหารไม่สะดวกรู้สึกติดกลืนแล้วเจ็บตามตำแหน่งต่างๆ ตั้งแต่บริเวณลำคอจนถึงลิ้นปี่ ซึ่งพอเริ่มเป็นมากขึ้นก็จะกลืนอาหารแข็งก็ลำบาก ต่อมากลืนอาหารอ่อนก็ลำบาก เช่นกลุ่มข้าวต้มนะคะ ก็ลำบากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากปล่อยทิ้งไว้นานก็จะกลืนน้ำหรือน้ำลายก็ยังไม่ได้เลยค่ะ สำลักเวลากลืนหรือไอนะคะ ก็เจ็บมาก ขณะกินอาหารก็จะมีเสมหะเป็นเลือดนะคะ หรือ อาเจียนเป็นเลือดด้วยนะคะ และเมื่อเป็นมากขึ้นก็จะส่งผลให้กินอาหารได้น้อยลงทำให้ผู้ป่วยอ่อนเพลียอ่อนแรงน้ำหนักลด แล้วก็โรคลุกลามเข้าสู่ระบบประสาทนะคะ เช่นเข้าสู่ประสาทกล่องเสียงนะคะ ผู้ป่วยอาจมีเสียงแหบลง ถ้าคลำพบก้อนที่ไหปลาร้าหรือที่คอ มากขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นระยะลุกลามไปยังอวัยวะอื่นแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีการปวดหลังเมื่อโรคเนี่ยแพร่กระจายเข้าสู่กระดูกไขสันหลังเป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราต้องรู้นะคะ รู้ทันปุ๊บเราก็ต้องรีบไปตรวจนะคะ เมื่อมีอาการกลืนลำบากสำลักเวลากลืนหรือไอเวลาทานอาหารนะคะ ถ้าให้แพทย์วินิจฉัยโรคนะคะมะเร็งหลอดอาหารก็จะต้องซักประวัติจาก อาการของผู้ป่วยก่อนนะคะ แล้วก็ตรวจร่างกาย แล้วก็ ถ้าระยะลุกลามไปแล้วนะคะ แพทย์ก็ต้องคลำต่อมน้ำเหลืองที่ไหปลาร้าหรือที่คอนะคะ ถ้าโตขึ้นหรือถ้ามีการลุกลามไปที่หลังก็จะเข้าสู่กระดูกสันหลังเนี่ยก็ต้องมีการตรวจเอ็กซเรย์เพิ่มเติม นะคะ เช่นการกลืนแป้งหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อดูตำแหน่งพยาธิสภาพของหลอดอาหาร การแพร่กระจายของต่อมน้ำเหลืองในช่องอกหรือช่องท้อง อันนี้ต้องมีการวางแผนการรักษาต่อไปนะคะ เช่นการส่องกล้องตรวจพยาธิสภาพของหลอดอาหาร และมีการตัดชิ้นเนื้อระหว่างสองกล้อง เพื่อตรวจทางพยาธิวิทยานะคะ ผลที่ได้ก็จะยืนยันได้ว่าเป็นโรคมะเร็งหลอดอาหาร และเป็นระยะไหนแล้วนะคะ แต่หากตรวจพบว่าต่อมน้ำเหลืองที่ไหปลาร้าหรือที่คอโต แพทย์ก็จะทำการตัดต่อมน้ำเหลืองนั้นไปตรวจพยาธิวิทยาแทนนะคะ การตรวจเลือด CBC เพื่อดูเม็ดเลือดและดูเกล็ดเลือดก่อนทำการรักษาก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งเพื่อจะให้แพทย์ในวินิจฉัย แล้วก็เตรียมตัวเพื่อประกอบการรักษานะคะ แล้วก็การดูการทำงานของไต การดูการทำงานของตับ การดูระดับเกลือแร่นะคะ อิเล็กโทรไลต์ในร่างกายนะคะ การดูสารมะเร็งชนิด CEA นะคะ เพื่อจะทำการพิจารณาแล้วก็สืบค้นเพิ่มเติมตามข้อบ่งชี้นะคะ ก็อาจจะมีการเอ็กซเรย์ปอดเพิ่มขึ้น เพื่อดูความผิดปกติของช่องอกและปอดนะคะ ถ้าสงสัยว่ามีโรคแพร่กระจายบริเวณดังกล่าว หรือกับหลอดอาหารที่มีอาการแพร่ไป ยังปอดนะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ อัลตราซาวด์ภาพช่องท้องเพื่อดูความผิดปกติในช่องท้อง แล้วก็เราก็ต้องสงสัยว่าโรคเนี่ยแพร่กระจายไปที่ตับหรือในช่องท้องหรือเปล่า การตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ เช่นการสแกนกระดูก ถ้าสงสัยว่ามีโรคแพร่กระจายไปยังกระดูกนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ทราบนะคะว่าเราจะวางแผนการรักษาอย่างไร คราวนี้มาดูระยะของโรคมะเร็งหลอดอาหารกันค่ะ ก็มี 4 ระยะ ระยะที่ 1 ก้อนมะเร็งมีขนาดเล็กอยู่ภายในหลอดอาหาร ระยะที่ 2 ก้อนมะเร็งลุกลามเนื้อเยื่อชั้นนอกของหลอดอาหาร ลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียง ต่อมน้ำเหลืองช่องอก 1-2 ต่อมเป็นต้นนะคะ พอระยะที่3เนี่ยก้อนมะเร็งลุกลามทะลุจากเนื้อเยื่อชั้นนอกของหลอดอาหารเข้าสู่อวัยวะเนื้อเยื่อข้างเคียง มีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียง แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองที่ช่องอกมากกว่า 2 ต่อมขึ้นไป ส่วนระยะที่4นะคะ โรคมะเร็งแพร่กระจายเข้าต่อมน้ำเหลืองไกลนะคะ เช่นในช่องท้องไหปลาร้าหรือที่คอ แล้วก็เข้ากระแสโลหิตไปยังอวัยวะอื่นๆที่ร่างกายพบบ่อยก็คือเช่นปอดกระดูกตับนะคะ แล้วก็ผิวหนังนะคะ อันนี้ก็คือลามเยอะเลยนะคะ แล้วก็ลามเร็วด้วยนะคะ ถ้าระยะที่4 เพราะว่าภูมิต้านทานเราอ่อนแอนั่นเองนะคะ วิธีรักษามะเร็งหลอดอาหารแพทย์จะต้องอาศัยข้อมูลทั้งตัวของระยะโรคนะคะ จากการเก็บวินิจฉัยข้อมูลได้ตำแหน่งของโรคนะคะ ว่าเป็นหลอดอาหารในส่วนลำคอ หลอดอาหารในส่วนช่องอก หรือหลอดอาหารส่วนปลายที่ติดอยู่กับกระเพาะอาหาร ปัจจัยของตัวผู้ป่วยเองก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ ที่จะช่วยวินิจฉัยวางแผนการรักษาของแพทย์ เช่นอายุของผู้ป่วย ความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายของผู้ป่วย โรคประจำตัวของผู้ป่วย ซึ่งการรักษาหลักก็เหมือนเดิมค่ะ มีอยู่ 3 วิธีนะคะ คือผ่าตัด ก็คือจะรักษาในผู้ป่วยมะเร็งหลอดอาหารระยะต้นๆ และเป็นโรคในหลอดอาหารช่วงส่วนอกนะคะ ช่องอกนั่นเอง แล้วก็หลอดอาหารส่วนปลายที่อยู่ติดกับ กระเพาะอาหารที่ผ่าตัดได้ สามารถทำการผ่าตัดเพื่อช่วยบรรเทาอาการกลืนลำบาก หรือผู้ป่วยในระยะลุกลามที่ไม่สามารถกลืนอาหารได้เองเลยนะคะ ก็ผ่าตัดให้อาหารทางสายยาง โดยสายให้อาหารเนี่ยจะ เข้าสู่บริเวณหน้าท้องนะคะ เข้าสู่กระเพาะอาหาร แล้วก็ลำไส้เล็กแทนได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการรักษาตัวต่อมาก็คือฉายรังสีรักษาเป็นการรักษาโดยวิธีการฉายรังสีเพียงวิธีเดียวก็ได้นะคะ หรืออาจจะร่วมกับเคมีบำบัด หรือรวมทั้งฉายรังสีแล้วก็ให้เคมีบำบัดด้วย หรือทำการผ่าตัดร่วมกันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการฉายรังสีแบ่งได้เป็น2อย่าง คือเพื่อควบคุมโรคนะคะ มักใช้ในกรณีผู้ป่วยยังเป็นระยะลุกลามไม่มาก และมีสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ แล้วก็ร่วมกับการรักษาอื่นๆ เช่น อาจจะใช้ยาเคมีบำบัดนะคะ หรือการผ่าตัดร่วมด้วยต่อมาก็คือเพื่อประคับประคองอาการนะคะ ใช้รักษาในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถผ่าตัดได้เนื่องจากมะเร็งลุกลามไปแล้วนะคะ เราก็ใช้การฉายรังสีได้ หรือในกรณีที่มีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆแล้ว แล้วก็การฉายรังสีรักษาก็เพื่อบรรเทาอาการ จากการกลืนอาหารลำบาก กลืนเจ็บหรือปวดนะคะ มะเร็งกระจายไปยังอวัยวะอื่นๆแล้ว เช่นต่อมน้ำเหลืองหรือกระดูกนะคะ ส่วนวิธีที่3นะคะ ก็คือการใช้ยาเคมีบำบัดวัตถุประสงค์การรักษาเช่นเดียวกับรังสีรักษานะคะ ส่วนการรักษาในวิธีที่4เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะ จึงไม่ค่อยมีคนนิยมมากนักนะคะ ก็คือการรักษาด้วยยารักษาตรงเป้า หรือยารักษาแบบเฉพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็งนะคะ ในหลอดอาหารนั้นๆ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงศึกษาวิจัย แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก แล้วก็มีผลข้างเคียงก็คือเป็นสิวทั่วตัวนะคะ บางคนจึงไม่ค่อยนิยม แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็มันไม่ครอบคลุมการรักษาสวัสดิการของไทยอะนะคะ ก็เลยไม่นิยมเลยนะคะ ส่วนผลข้างเคียงจากการที่ผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาหลายวิธีเนี่ยก็แล้วแต่แต่ถ้ายิ่งรักษาหลายวิธีก็ยิ่งมีผลข้างเคียงมากขึ้น แต่ถ้าผลข้างเคียงจากการผ่าตัดเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องมีอาการปวดนะคะ มีการสูญเสียอวัยวะที่ผ่าตัดออกไป มีการเกิดภาวะเลือดออก การติดเชื้อนะคะ การบาดเจ็บจากการผ่าตัดถูกอวัยวะข้างเคียงก็ได้ส่วนการใช้ ให้รังสีรักษาเนี่ยก็จะมีปัญหาเฉพาะบริเวณที่ผู้ป่วยได้รับการฉายรังสีนะคะ จะมีผิวหนังแห้งบ้างนะคะ หรือไหม้ได้นะคะ ผลข้างเคียงจากการใช้ยาเคมีบำบัดก็มีอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารผมร่วงนะคะ ถ้ายาไปกดการทำงานของไขกระดูกก็อาจจะทำให้มีภาวะซีดภาวะเกล็ดเลือดต่ำและมีเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะต่อมาอาจจะเกิดผลข้างเคียงในระยะยาวได้ด้วยนะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยผลข้างเคียงที่พบเนี่ยพบได้น้อยค่ะ ประมาณ 5-15% ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของคนไข้ด้วยนะคะ ถ้าผู้ป่วยที่รับการรักษาฉายรังสีบริเวณลำคอหรือทรวงอกจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะต่อมไทรอยด์เนี่ยทำงานลดลง ภาวะขาดไทรอยด์ฮอร์โมนเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือการฉายรังสีที่มีผลข้างเคียงบริเวณลำคอและทรวงอกนะคะส่วนโรคมะเร็งหลอดอาหารจัดเป็นโรคมะเร็งที่มีความรุนแรงสูง การพยากรณ์โรคก็ไม่ค่อยดีก็คือ ถ้าเป็นแล้วโอกาสหายน้อยนะคะ แต่ความรุนแรงของโรคนั้นก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆอีกด้วย ก็คือระยะของโรคนะคะ ถ้าเจอโรคที่สูงขึ้น ก็ความรุนแรงของโรคก็สูงขึ้นด้วย ดังนั้นตรวจพบแต่เนิ่นๆ แล้วก็รีบมารับการรักษาจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็รอยโรคก็จะไม่ดำเนินอยู่นานนะคะ ตำแหน่งที่เกิดโรคนะคะ หากเป็นโรคบริเวณหลอดอาหารในส่วนลำคอก็จะมีผลการรักษาที่แย่กว่าหลอดอาหารในส่วนอื่นๆ เพราะการรักษาด้วยการผ่าตัดทำได้ยากค่ะ ต่อมาอายุถ้าผู้ป่วยอายุน้อย ผลการรักษาก็จะดีกว่าผู้ป่วยที่อายุมาก และผู้ป่วยที่มีอายุน้อย มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และทนทานต่อการดูแลรักษาได้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็อายุน้อยก็หายเร็วนะคะ สภาพร่างกายและโรครวมๆของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นโรคอื่นด้วยนะคะ ที่มีประจำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันนะคะ ก็จะมีผลทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ทนต่อการรักษาได้น้อยนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยสมบูรณ์แข็งแรงดีก็จะทนต่อการรักษาได้ดีกว่า แล้วก็หายเร็วกว่า ไม่มีโรคแทรกซ้อนด้วยนะคะ วิธีการตรวจคัดกรองเนี่ยควรพบแพทย์เมื่อไหร่ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการตรวจคัดกรองที่เต็มที่นะคะ ก็เหมือนทั่วไป แต่นะคะ ถ้าพบตั้งแต่เริ่มแรก เหมือนที่บอกว่ามีอาการผิดปกติก็คือกลืน สำคัญก็คือโรคมะเร็งหลอดอาหารนี่คือกลืนลำบากไอ เวลาทานอาหารสำลักนะคะ เจ็บมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพียงว่าผิดปกติแล้วนะคะ และที่สำคัญปัจจัยเสี่ยงนะคะ เช่นโรคกรดไหลย้อน ประวัติการกลืนน้ำยาล้างห้องน้ำ การกลืนน้ำกรดน้ำด่างเป็นต้นนะคะ ส่งผลให้เกิดเซลล์เยื่อบุภายในหลอดอาหารผิดปกติอยู่แล้วนะคะ ก็ควรมาหาแพทย์ แล้วก็ดูแลตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เฝ้าระวังการเกิดโรคมะเร็งหลอดอาหารให้ได้ค่ะ นี่ก็คือการ เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนเองนะคะ เมื่อป่วยแล้วนะคะ ก็เหมือนกับโรคมะเร็งทั่วไปที่สำคัญก็คือปฏิบัติตัวตามที่แพทย์หรือหมอแนะนำพยาบาลแนะนำกินยาแล้วก็ รับยาให้ครบนะคะ ไม่ควรหยุดยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ก่อน มาพบแพทย์นะคะ ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ และในกรณีที่มีอาการผิดปกติควรมาพบแพทย์ก่อนนัดนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้อาการเลวร้ายลงไปแล้วค่อยมา เช่น เจ็บปวดปวดแผลมะเร็งอวัยวะต่างๆ มากขึ้น แผลช่องปากติดเชื้อมีหนองนะคะ มีไข้ร่วมกับท้องเสีย นะคะ แล้วก็มีผลข้างเคียงจากยาที่แพทย์สั่งนะคะ เช่น วิงเวียนศีรษะมาก ท้องผูกเรื้อรัง ขึ้นผื่นทั้งตัว แล้วก็บางทีคนไข้ก็มีความวิตกกังวลในรอยโรค หรือความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจนมีความเครียดนะคะ ไม่ผ่อนคลายนอนไม่หลับนี่ก็มาพบแพทย์ก่อนได้นะคะ เพื่อ เขาเรียกบำบัดฟื้นฟูด้านจิตใจ หรืออาจต้องให้ยาคลายเครียดนะคะ สำหรับเนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมดก็สรุปโดยรวมก็คือมะเร็งหลอดอาหารเนี่ย นะคะ เป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ ถึง 3-4 เท่า แล้วก็พบในกลุ่มอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีความคิดว่านะคะ เราเป็นกลุ่มเสี่ยง เช่นเราบริโภค แอลกอฮอล์บ่อยนะคะ หรือว่าทานอาหารที่ผิดปกตินะคะ แล้วมีอาการผิดปกติ เช่นกลืนลำบากไอเวลา อาหารกำลังจะลงไปนะคะสำลักบ่อยนะคะ แล้วก็มีปัญหาอื่นๆตามมา เราก็ควรมาพบแพทย์ก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามข้อมูลดีๆนะคะ ที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb สแกน QR Code ตัวนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่การตอบคำถามสนทนากันเพื่อสอบถามข้อมูล หมอปอก็อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีอย่างมีองค์รวม ถ้าข้อมูลที่หามามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นได้ดูเป็นสะพานบุญด้วยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็ติดตามเรื่องมะเร็งต่อไปนะคะ เป็นต่อมไทรอยด์นะคะ ในคลิปต่อไป ส่วนเรื่องอาหารสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ EP 56 นะคะ เริ่มต้นของการรักษามะเร็งนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตาม ต่อนะคะ แล้วก็เป็นสะพานบุญแชร์ต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ